ชาวราศีสิงห์ฮะกับดาวพระเกตุครับเขาย้ายตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนฮะถึงวันที่ สิบสาม นะครับสิงหานะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอย่างชัดเจนนะฮะคือเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะฮะคุณจะเจอโปรเจกต์ใหม่ๆหรือการเดินทางในเส้นทางใหม่ๆบางคนนะครับได้รับความรับผิดชอบนะฮะงานใหม่ๆนะครับในช่วงนี้ น้ำเรียกว่าสำคัญอีกข้อนะฮะพระเกตุไปกระตุ้นนะครับอยู่ในเรือนอริหรืออุปสรรคนะฮะ แสดงว่าจากนี้ไปนะครับงานแก้ปัญหา จะเยอะขึ้น คนรอบข้างที่เขามีปัญหาไม่สบายใจหรือว่ามีปัญหาเรื่องงานมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ให้สังเกตดีๆนะฮะจากนี้ไป จะมีคนมาเล่าเรื่องต่างๆให้เราฟัง จะมีคนมาขอให้ช่วย ในสิ่งที่เขาเผชิญอยู่หรือว่าที่มีปัญหา หรือผู้ใหญ่หัวหน้านะครับ จะใช้ไว้วานให้ไปแก้งาน หรือจัดการกับปัญหาที่ คาราคาซังบ้างปัญหาที่คนอื่นทำไม่ได้บ้างหรือก็ถูกใช้ให้ไปทำ หรือแม้แต่ ปัญหาของหัวหน้าผู้ใหญ่นะครับ วานให้มาทำงานส่วนตัวบางอย่างของท่านนั่นเลยนะครับ แสดงว่าอย่างสังเกตดีๆนะฮะ เราจะเป็นที่ คนนึกถึงนะฮะในช่วงนี้บ่อย เราจะเป็น คนที่ได้รับมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบต่างๆเพิ่มมากกว่าเดิมนะครับจะถูกใช้งานแหละนะฮะมากกว่าเดิมนะครับ และเราก็สามารถจะทำได้เคลียร์ได้จัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ทีนี้ครับมาดูข้อแรกนะครับที่บอกว่ามีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับ แสดงว่าถ้าคุณมีไอเดีย ความคิดหรืออยากทำอะไรส่วนตัว เป็นพิเศษนะฮะ ลองขยับดูครับบางทีเราอาจจะ อยากลองหา ช่องทางการเงินเพิ่มทางอื่นนะครับ บางคนมีไอเดียคิดไว้แล้วนะฮะ เออลองปรับขยับสิลองขยายโอกาสแล้วก็สร้างมันขึ้นมาให้ได้นะครับนี่ลองช่วงนี้ได้นะฮะหรือแม้แต่บางทีคิดกันนะฮะเออลองคิดดูครับ มันไม่ง่ายหรอกนะฮะในการที่จะคิดอะไรสักอย่างแล้วให้มันสำเร็จ แต่มันต้องเริ่มนะครับและจังหวะที่เริ่มเนี่ย คือช่วงนี้นะฮะสามารถจะหยิบจับขยับขยายไอเดียต่างๆที่ คิดแล้วมันลอยในอากาศคว้ามาแล้วก็สร้างให้เป็นรูปธรรมออกมาแล้วก็มีโอกาสสำเร็จนะครับ ฉะนั้นบางทีคุณอาจจะ นึกถึง เรื่องของ การงานหรืองานอดิเรกนะครับ อยากหยิบจับขยับขยาย ออกมาทำให้มันเกิดเป็นรายได้นะครับก็สามารถทำได้นะฮะก็เลยบอกว่าโอเคช่วงนี้ ดวงมันเด่นในเรื่องของ การหา รายได้พิเศษ การเริ่มสิ่งที่เราอยากทำเป็นพิเศษ หรือถูกใช้ไว้วานให้ทำงานบางอย่างอย่าปฏิเสธนะครับ คุณจะเจองานที่แบบโอ้โหลำบากใจครับเครียดแล้วก็รู้สึกกังวลว่าทำได้หรือเปล่านะฮะ และเป็นงานที่ค่อนข้างจะบางทีนะเรียกว่างานที่ไม่เคยทำก็ต้องได้ทำงานที่ คนอื่นทำไม่ได้นะฮะแล้วก็ค่อนข้างยากด้วยจะถูกวานไปใช้ใช้งานนะครับดังนั้น อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธอะไรที่ถูกใช้งานอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธนะครับเพราะว่า โอกาสจังหวะเนี่ย มันมีเข้ามาแล้วจะได้เป็นการเรียกว่าฉายแววนะฮะหรือปล่อยของนะฮะ ช่วงนี้ดวงเด่นเลยมากครับในเรื่องการปล่อยของ ถ้าเราอยากจะให้คนเชื่อถือหรือ โชว์นะฮะแสดงศักยภาพต่างๆที่เราอยากให้ใครเห็นนะฮะก็ใช้โอกาสจังหวะในช่วงนี้นะครับทำได้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับ ช่วงนี้เลยนะฮะสมมติว่าเราต้องการนะครับอยากจะ หารายได้เพิ่มจากทางอื่นนะครับที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลยนะฮะ เนี่ยครับ ช่วงนี้ได้นะฮะลองหาวิธีเดี๋ยวมันเจอเองนะครับมันไม่ใช่ง่ายๆที่เราจะทำแล้วสำเร็จครับเพียงแต่ว่าเออช่วงจังหวะเนี้ย มันจะคิดได้แล้วพอคิดได้ปุ๊บคุณก็ลองหาข้อมูลแล้วก็ลงมือแล้วก็จัดการนะฮะหาคนมาช่วยกันนะครับก็ได้อยู่เหมือนกันนะว่าไปนะฮะถ้าเราคิดไม่ออกเออหาคนมาช่วยนะครับ หาข้อมูลหาคนมาช่วยก็จะสามารถจะทำได้นั่นเองนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับดาวพระเกตุไปกระตุ้นนะครับ ตำแหน่งอริต้องเจอคนที่ ทำให้เราเหนื่อยใจปวดหัว หรือคนที่กวนประสาทนะฮะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะเจอเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับคน การแกล้งรังแกสร้างปัญหาหรือเอา โยนปัญหาโยนความผิดมาให้นะครับแสดงว่าเราก็ต้องระวัดระวังนะครับระแวดระวังระแวงทุกอย่างนะครับไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะอย่างที่บอกว่างานเนี่ยผมก็พูดไปหมดทั้งหมดเลยนะครับว่าจะเจออะไรบ้างนะฮะแต่เรื่องคนนะครับอันนี้คืออุปสรรคนะฮะระวังเรื่องคนมากๆรับปากแล้วไม่ทำตามที่พูดการแก้รังแกหักหลังแทงข้างหลังนะฮะหรือว่าพูดแล้วไม่ทำตามที่เคยตกลงกันไว้นะครับอันนี้เราก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันคนเหล่านี้ด้วยนะฮะมันเป็นอุปสรรคในมุมของคนที่สร้างปัญหาในทุกรูปแบบนะครับ นั่นก็แปลว่าทำให้เราอารมณ์เสียหงุดหงิด ทำให้เราเสียชื่อเสียงได้เพราะว่าต้องระมัดระวังถ้าจะ ทำอะไรก็ตามนะฮะจะอย่าเชื่อใจใครมากครับ ช่วงนี้ถ้าจำเป็นต้องใช้ใครก็ใช้มือดีๆที่มีฝีมือนะฮะเอาไปทำแทนนะครับแล้วก็อีกประการนะครับในช่วงนี้เรียกว่าจะเจอคนที่มีปัญหานะครับขอให้เราช่วยแล้วก็ดูดีๆนะฮะในการช่วยเหลือใครเพราะว่าโอกาสที่ช่วยแล้วตัวเองเดือดร้อนก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ให้ช่วยนะฮะ เพียงแต่ว่าให้เลือกนิดนึงในการช่วยเหลือใครนะฮะเพราะว่าแน่นอนครับคุณจะเจอคนที่ช่วยแล้วหักกลับมาหักหลังเรานะฮะหรือว่า เอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีนะครับหรือว่าบางทีก็ไม่พอใจในการช่วยไม่เต็มที่นะฮะฉะนั้นเลือกคนที่จะช่วยดีๆนะครับแล้วก็ประการสำคัญคือ ถ้าคุณกำลังริเริ่ม งานใหม่โปรเจกต์ใหม่ไอเดียใหม่ๆหรือเอางานอดิเรกมาทำสร้างเป็นเงินทองหรือกำลังริเริ่มอะไรที่แบบอยากทำอยากแบบลงมือมานานนะครับไอ้เหล่านั้นนะฮะสำเร็จนะครับบอกเลยฮะอะไรใหม่ๆดีอะไรแก้ปัญหายากๆยุ่งๆดีงานที่ ต้องทำเพื่อ ช่วยเหลือใครนะฮะดีนะครับนี่คือจุดเด่นแต่ว่าให้ระวังนะฮะในการช่วยด้วย ช่วยต้องมีการ save ตัวเองด้วยนะแล้วก็ริเริ่มสิ่งใหม่อย่างที่บอกว่าบางคนทำงานหลักอยู่นะฮะแล้วอยากมีงานรองงานพิเศษนะฮะคุณก็สามารถปรับขยับนะครับงานหลักแล้วก็สามารถจะทำงาน พิเศษงานส่วนตัวควบคู่กันไปได้ก็ใช้จังหวะเวลานี้การเริ่มต้นก็ได้นะครับโอเคนะฮะนี่คือดาวพระเกตุกระตุ้นและสร้างแรงกระเพื่อมเรื่องเหล่านี้ให้ เกิดขึ้นนะครับสิบแปดมิถุนายนถึงวันที่สิบสามสิงหานะฮะโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับ